มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ โอ้ แดด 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 เฮ้ย สามสี สวย มืด ไอ้มืด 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 นี่ อ๋อ ได้หนู ได้หนู หนู ขี้โพดมันเอาออกอยู่บ่ บ่ กินอันนั้นแล้ว เข้ามันนั่นแหละ ทางนี้ก็กำลังสิคั่วหนูนะครับนะ ไปใส่บ่วงมามื้อเช้านี่เนาะ ป้าพรานหอยไปเองเลยบ่มื้อนี้
ไปเองครับ
ไปเอง พรานแก๊กเด้ซะ
พรานแก๊กบ่ว่างก็เมา
เมา โอ้ เอาเพิ่นน่ะไปเฮ็ดหยังกันนะ
ได้ปลามา
อ๋อ หนุ่มโสดของเฮา ได้หยังมาครับนี่
ปลาซิวเอามา
ไปเฮ็ดไหนเอานี่คือได้
โอ้ ถืกไซ ถืกไซ
ถืกไซ
ปลาซิวถืกไซ
อ๋อ
เจ้ากินเนี่ยบ่ก้อยปลาซิว
บ่ได้ครับ ผมบ่กินดิบเด้
เจ้าจะเป็นพยาธิ
บ่แล้ว บ่กินดิบ
บ่ต้องย้านพยาธิใบไม้ในตับนะ เฮากินลงไปแล้วเฮาก็ไปกินแมงขี้นูนไล่หลังลงไปให้มันกินใบไม้ในตับมันนะ
นี่เด้อผักนี่เด้อจ้ะ เด้อ ห่อเป็นนี่เด้อนี่ ห่อเปนี่นี่
หอมโบเด้อค่ะ
หอมโบของยาย
ก็หามาเพิ่มครบแล้ว
สิก้อยเนาะ
กินน้ำเดียวหลาย
ข้าวแม่นน้ำมกเนาะ โอ้
ก็เอามากินเด้อ ซุมตัวใหญ่นี่
ตอนนี้กำลังสับนะครับ เสียนได้กินนี่
คั่วครับ คั่ว
คั่วบ่ โอ้ แกงอ่อมเนาะ เขาเอิ้นเนาะ
แกงครับ แกงอ่อม
หอยของเรานะครับนะ ป้า มีทั้งคั่วหนูทั้งก้อยปลาซิว หมกปลาซิว หลายเมนูแท้มื้อนี้
ตำบักถั่วปีกับปิ้งปลาขาวว่ะ
เออ ปิ้ง ปิ้ง ปิ้งปลาขาวนี่
เนาะ
เออ เออ
ตำบักถั่ว
เด้ ดังไฟละฮะ ได้การได้การ
เอาอีกบ่
ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยแล้วก็คั่วแล้วนี่ฮะคั่วซะก่อนแหละ
อ๋อ ใส่น้ำหน่อยเนาะ
เออน้ำหน่อยคั่วซะก่อนแล้วจังเอาน้ำใส่
อ๋อ
ใส่ตู่ใส่หอมแล้ว
เขาสิย้าน
ปลาซิว
เจ้าอย่าเอาลงนะเขาสิย้าน โอ้คนอีสานถึกแท้สิวะ กินปลาดิบ เอ๊ะจังน้อยมัน
อ๋อเอาเกล็ดมันออกบ่แบบนี้บ่วิธีนี้
เอาเกล็ดออกเอาเกล็ด
โอ้ ป้า เฮ็ดกินเป็นปานนี้ยังบ่ได้เมียเนาะ เขายังบ่เอาเนาะผู้สาว เอาพัดอยากให้ อยากมักโลดบ่ คุยนำเขาพัดอยากมักเขาโลดบ่หรือเขามักเจ้า บ่
กองถ่ายมันเห็นนะตอนมกไปที่นี่ครับ ตอนทำมกนะ
มกแล้วบ่
มกเลย เพื่อเวียนตอนปรุงหรือไม่ตอนน้ำมกหรือไม่ ไอ้เดี๋ยวเอาปลาขาวมือให้เอ็มปิ้งบ่
บ่
เป็นตะปิ้งคักใช่ได้
เสือถุงไปลง
ว่ามัน
อืม
มันดีเลย
โอ้เนาะบรรยากาศ
บรรยากาศบ้าน
แบบบ้านๆเนาะ หนุ่มหอยก็สิกลับไสนี่
กลับสระแก้วครับ
สระแก้ว โอ้
ไปอยู่น้ำเขาแล้วคิดฮอดบรรยากาศเก่า
มาบ้านน้ำเทื่อเนาะ จัดเต็มเลย เมื่อวานนี่ปิ้งหนู มื้อนี้คั่วหนู ก้อยปลาซิวอีก โอ้ เขาก็หาแนวกินให้นะ โอ้แดดจากส่องเนาะ
ปลาหางเนี่ยจับเลย
ตอนยาม
ยามไปมามันรุดเซฟผมนะฮะ พอซื้อเบ็ดมาในปลาเข้าฮะ
นี่ต้องซอยผักหอมไว้ประกอบเนาะ เออ
ใส่ก้อยปลาซิว
ใส่ก้อยปลาซิวว่ะ อุ้ย
ทานหนังนะ
โอ้ แกงคั่วทั้งสระแก้วแบบนี้เนาะเขากินแบบนี้บ่
กินแบบนี้คือกัน
คั่วแบบนี้มันบ่
กินแต่ผมผู้เดียวบ่มีเขาเจ้าบ่กินน้ำ
อืม
จางเข้ม
ก้อยปลาซิวบ่นี่ โอ้
แล้วน้อยเอาคือกระปุกน้อยเอากระแปงหมดแล้วนี่ฮะพ่อก็
เก่งหมดเลย
หอมขนาดยังบ่ทันได้กินกันหอม ได้กินมันซื่อๆนี่ เอาสองซ้อนเอา
ไปส่งเพิ่นแล้วเพิ่นขายแล้วบัดนี้
ใส่ผักหอมอีกป๊าด
มะนาวใช้ได้หรือบ่
เฮ็ดกิน
เชื่อเราได้
อันนี้ผักอีตู้นี่นี่
แห้วซื้อใหม่ดิ
ยายตุ้ยเอาให้
บูนี่เดี๋ยวพ่อล้างมา
โอ้ยบิดมันหอมหอม
เจอร้านมันหอมบ่
พอใส่
ฝาแดงเลยครับ
ฝาแดงพ่อเอาขึ้นไปเอาฝาแดงมาเถอะ
แล้วลงมาลงมาลงมาแล้วบอก
พระเทศพระเทศเถอะกระปุกเหรอนะ
ขนาดยังบ่กินก็หอมแล้วเนาะ
เขาจะเอาเถอะกระปุกหนึ่งเอาเถอะกระปุกหนึ่ง
หรือว่าเอาตัวนี้เลยเนาะ
เออเถอะนี่ก็ได้นะพอเอาเทศกินนี้
เอาตัวนี้ครับ
เจ้าสูตรเบิ่งนัว
หอมค่อย
จอก็มีอยู่ด้วยอาเป
ใส่พริกคั่วข้าวคั่วนะครับนะมะนาวผักหอม
ปลาแดก
ปลาร้า
บอกปลาร้าเนาะเรียกว่าปลาแดก
ปลาแดง
ปลาแดงเท่านั้นปลาเอาไว้เทิงๆบุบ่
เดี๋ยวคน
ไว้เทิงเฮือนบุบ่อันนี้บ่
มันมาหาบอกว่าเป็นแพ็คไหม
ฮะ
มาเป็นแพ็ค
บ่
ขายประเดี๋ยวนี่นะ
ยังคำจันทร์มาหลัก
ได้ได้คนละ
โอ้เพิ่นนี่แหล้วหลักนี่นี่นี่ป้าหัวคือแดงแท้นี่ย้อนกินฟ้าแดงนี่ว่าหัวแดง
เอามาเฮ้ยเนาะ
ฮะ
เอาโฆษณาบอกว่ามันเสพแล้วคนรักเอาจนได้ซื้อไว้
ม
ซิมให้แน่หอย
ซื้อมาซาบุรีผู้บ่
อันนี้ปิ้งปลาปลาค่ะ
สะแก้ว
หอยซิมให้แน่
โอ้ยเอาเลยแซ่บแซ่บ
ปิ้งเพื่อกินทิ้งนี่แหละเห็นหมดเลยโอ้ยปลาเค็งนะฮะ
ซิมให้ไปหน่อยนะ
กินอาหาร
เจ้าแล้วซิมมึงแม่
กินเหล้ากินยามันปากมันเป็นจังไดให้เจ้าละซิมมา
บ่แล้วค่อย
แม่นี่จะปรุงเครื่องย่างนี่
เอาเลยเนาะ
ปรุงเรียบร้อยแล้ว
ซีมออกไม่ได้เอ้ย
โอ้ยยังบ่ได้เบิดอยู่
ลืมเขย่า
ก้อยปลาซิวโอ้เขย่าอีกเขย่าเขย่าจนหน้าแดงเนาะ
ส้ม
ใส่ปลาร้านะครับ
จังหน่อยอีกส้มแห้ง
พี่น้องเอ้ยผงชูรสใส่หลายๆเลยใส่เบิดรส
ผงนัวเขาแล้วผมเขาผงนัวได้
ใส่ฟ้าแดงแล้วมัน
ใส่อีกมันให้มันตัดส้มนะ
ค่อยใส่เธอนึงแล้วค่อยลำอีกซื่อๆดอก
โอ้ยท่านผู้ช่วยซิดก็
โอ้เมียตัวบักใหญ่บักใหญ่นอนขาขาแล้วนี่
โอ้
เออเขาจะเป
ต้องมาเต็มซ้อนกันเป็นตะบึงต้องเอามาเต็มซ้อนเลย
เออ
ซีมหน่อยไปจากรถได้
โอ้โอ้แซ่บบ่เป็นไงเปรี้ยวบ่รสชาติ
นี่นะไปล้างมือแม่กินข้าวได้
ไม่ยังอันนี้
ใบ
ใบหมกว่า
ใบมะละบ่
มันอยู่ไหนจำ
เฮ็ดให้มันมีรสชาติขมบ่นี่ยาย
ขมให้มันขม
นี่
มันสีแซ่บมันสีนัว
โอ้โหเชฟหลายกันนะทั้งแม่ทั้งลูก
เออซอยกันหลายคน
อุกอังรสชาติมันเด้บัดนี้ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
แซ่บพอดีเลยรสชาติฮะ
สูตรสะแก้ว
อืม
สระแก้วกับสุดบ้านพลนาไก่กับอันนั้น เมื่อวานนี่กินแล้วอันสุดอัน ปิ้งนูน
มา มัน
สระแก้ว
แซ่บบัดนี้ฮะ
เรียบร้อยแล้ว เริ่มเตรียมนะครับนะโอ้โหควัน
เริ่มเตรียม
อ๋อโถ
พี่ผสมหาห้อยอยู่นี่
จัดเต็มคณะหนุ่มหอยเราก่อนสิกลับสระแก้ว
ครับอยากกินยังต้องหากินก่อน
อีน้าเมื่อเอา
อยู่พุ่นบ่มีกินได้เนาะอยู่พุ่นเนาะ
บ่มี
เย็นเอาที่เขาเลยได้ปะ
มีก็ น้อยแม่นบ่ ต้องไปหาซื้อบ่
ซื้อกับบ่กินครับหนูซื้อ
อืม
หาเองจัง
หาเองแม่นนี่แม่นบ่โอ้คือ
แม่น
เมนูนี้ก็เป็นเมนูหมกปลาซิวนะครับ โอ้กำลังหอมเลย ใส่ผัก ใบแมงลัก หรือผักอีตู้บ้านเฮาแหละครับ เมนูมื้อนี้หลากหลาย
แม่ตกมันยังมาตะละเอียดนี่
อ๋อผู้เบิ่งเบาหอย
ต้มเกี่ยวเก๊ะข้าวโอ้ย
กิน ก่อนที่สิกลับสระแก้วเนาะ เอาสู้ๆหมูสู้ๆโอ้ย
กินเป็นตะแซ่แต่แม่เนาะแม่นะ นี่แหละบักกันกินเส้นกระตันนะ
ไม่บอก กินขนมเหรอเขาไม่กิน นั่นละจ่อยเลยเบอร์ เอาไอ้พี่เอาเลย
ก็ไม่กินแล้วพอ
กันอิ่ม
นี่ก็คือก้อยปลาซิวนะครับ
กินในก้อยไปซิวนะ
บ่เป็นตาแซ่บข้อยว่าคนเฮ็ดเฮาบ่ซีม
แซ่บ ป้าไปโตกระลูกกระโลเอ้ย
จอบเอามาแล้วแห่งโหด โหก็ไม่ได้มันยังสดๆนะมามันก็ล้างสะเหล่าเลย
มันพอดีคมอำลำแล้ว
แล้วแต่ซักว่าบ่กินเอาข้าวแรงนะแซ่บมันบ่ายเด้ หิวข้าวเด้มันก็แซ่บนะ โอ้ยชน
นี่ก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆยามเช้าเนาะก่อนไปเหตุการณ์เหตุงานเนาะเป้าหนุ่มโสดของเรามีวาสนาได้มา
กินไหมสลองบอกกินมาเลยเนี่ย สลอง
นี่ หมกปลาซิวนะครับ ปิ้ง
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาหมอปลาเข็งบ้านปลาเข็งหน้าเนาะ
แม่น
ตัวบ่ค่อยใหญ่แต่ว่า กำลังมันเลย อ่ะ ก็เลี้ยงส่งมันหนุ่มหอยสิกลับบ้าน หาลูกหาเมีย มายามเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ผู้ พ่อแม่เพิ่นก็
จะย่างพยานไปตรงกินไปตาม
ทำไมถือมีดมาก็บ่เป็นตะกินน้ำแล้วย่านเนาะ
โอ้ยมาปาดมากินฟ้า
อ๋อมักลินฟ้าซะอีก
ลินฟ้าเผา ก้อยปลาซิวมัดเท่านั้นกินกินกิน
มันย่นก็ตั้งขึ้นมันย่นก็ดีมันย่นทำไม่ได้กระซังอีดื้อเธอ
ป๊อบสวยสิเนาะ ป๊อบก้อยปลามักลินฟ้าหนูจักน้อย เป้าเมนูมื้อนี้นะครับนะ หลายเป็นพิเศษ
โอ้ย
แกงคั่วหนู
นั่น
หมกปลาซิวนะครับ ก้อยปลาซิว หมากลิ้นฟ้า แกงเหนียวก็มี โอ้ย
ปิ้งปลาเข็ง
ซะเลิกบ่กินแล้ว หลายโพด ตำถั่วก็มี โอ้ ฝีมือหนุ่มโสด ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก่อนไปทำงาน ก่อนส่งบ่าวหอยกลับสระบุรี
สระแก้ว
โอ้ สระแก้วเนาะ โอ้ อรัญพู้นแหละ แบวบองปะโอนกรุบกรุบคะเนียพู้นแหล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ แซ่บบ่ครับ ปาด โอ้ย บ่แซ่บก็ได้ไปหาหมอแล้วมื้อนี้นะ